โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Euro Truck Simulator สอง นั่นเองนะทุกคนนะก็หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับผมบอกว่าจะถ่ายตอนที่ไปรับรถมาด้วยนะทุกคนนะก็วันนี้มาวิ่งงานซะแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายเลยตอนไปรับรถนะเพราะว่ารีบใช้รถมากๆนะครับผมวันนี้ ทุกคนจะเห็นได้ว่ายกตู้สี่ห้าลงไปแล้วนะครับมาขึ้นตู้สี่สิบแทนนะครับผมตู้วันตู้แห้งแล้วมาวิ่งตู้แห้งกันก่อนก็ไม่ได้มาคันเดียวนะครับวันนี้วิ่งสองตู้เนาะ เดี๋ยวมีเพื่อนผมมาอีกคันนึงนะครับก็ เพื่อนผมกำลังมานะทุกคนนะก็เดี๋ยวรอนะครับตอนนี้ผมบรรจุเสร็จแล้วนะครับรอเพื่อนผมมาบรรจุอีกคันนึงแล้วก็จะออกเดินทางพร้อมกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนเพื่อนผมมาเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เรียบร้อยฝนตก โน่นครับผมมาแล้วอีกคันหนึ่ง มารับงานวิ่งคู่กับเราวันนี้ทุกคน รถหล่อรถหล่อ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ <laughs> เสียงหวอทักทายจากคนขับ คนขับเงียบกริบเลยครับคนขับพูดหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราวิ่งกับ คนดังกันหน่อยครับ
อ่า
<laughs>
เดี๋ยวรอ เพื่อนผมรับงานสักครู่แล้วเราก็ออกเดินทาง นะครับผมตอนนี้ฝนตกไม่สามารถลงไปถ่ายข้างนอกรถได้ฝนตกถูกที่ถูกเวลานะทุกคนนะได้วิ่งงานตอนเย็นด้วยจะถึงตอนไหนก็ไม่รู้นะ ไปครับเดี๋ยว ตัดภาพไปตอนออกเดินทางกันเลย อ๋อมาแล้วทุกคนไปครับผมเดี๋ยววันนี้ให้เพื่อนเรานำกันนะทุกคนนะเรามาเป็นผู้ตามกันนะครับ
ลุยครับลุย
วันนี้มากันสองคันนะทุกคนนะเพราะว่า เป็นตู้ตู้ชุดสองตู้นะครับ วิ่งงานตอนกลางคืนแล้วยังเจอฝนตกอีกนะ สุดยอดจริงๆ
นี่ขับยากน่าดูครับคืนนี้ฝนตกด้วย
จริงครับผม
วันนี้เขียวอยู่นะครับเขียวอยู่นะครับมาได้เลย
มาดูว่าจะทันหรือเปล่าไม่ทัน แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ เราไม่โดนปรับด้วยนะทุกคนนะ โอ้ มาดูกันว่าสินค้ารอบนี้กี่ตัน สิบเก้า ตันนะครับผม รอบนี้
ข้างหน้าแดงนะครับผม
ผมต้องจอดเทียบคู่แล้วแหละ รถเก๋งตามมา อ่า พาดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อย นี่ครับ เจ้าสามหกสองคันนะ วิ่งคู่กันเลย
ไปครับลุยลุยลุย
เขียวแล้ว ลืมเปิดไฟหน้าเรียบร้อย
โดนคุยครับลูกนี้
อยู่ไหนวะเสียงวอโอ้โห ตามหลังมาเลย
เราจะเลี้ยวซ้ายกันนะครับ
เก็บทุกไฟแดงครับรอบนี้ อือหืออื้อหือเกือบไปแล้ว
เอ บี เอส ทำงาน
ทำหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ๆเกือบเบรกไม่อยู่
<laughs>
ไปครับเขียวแล้วเขียวแล้ว แล้วก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับผม เพื่อขึ้นทางหลักนะทุกคนนะ งานวันนี้ไม่ไกลมากนะครับ ร้อยหก ร้อยหกสิบ กว่าโล ร้อยหกสิบสองโล สินค้าเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะ
วางรถด้านซ้ายนะครับ
จัดไปครับ เข้าเลย ผมปิดเลยแล้ว อ๋อ มี มีมินิ มีมินิอยู่
ครับผม
เข้าเลย วางแล้ว ยาวๆครับวันนี้ เพิ่มความเร็วได้เลยครับผม เน้นทำเวลา เน้นทำเวลา
ทำเวลากันไปครับวันนี้
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้ไปวิ่งตู้ทุเรียนด้วยกันนะ จริงๆสองคันนี้ก็ไฟเลี้ยวซิ่งเหมือนกันนะทุกคันทุกคนเพียงแต่ว่า เอ่อ เวลาเล่นคอนวอยมันก็จะเห็นอีกคันหนึ่งเป็นไฟเลี้ยวปกตินะ แต่จริงๆไฟเลี้ยวซิ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ซิ่งเหมือนคนขับเลยครับ
จริงครับผมตีนผีทั้งคู่
<chuckles>
ทีมงานเสี่ยเอนี่ตีนผีทุกคนนะบอกเลย
<chuckles>
เจ้าของดูอยู่หรือเปล่าครับเม้นหน่อย
<chuckles> เตรียมตังค์ไว้เลยครับ จบงานนี้เข้าอู่
เปลี่ยนเครื่องใหม่
<chuckles>
โหคันหน้าเขาแรงมากเลยทุกคนหนีผมแล้วนะ
ระวังรถด้านซ้ายนะครับผม
จัดไปครับ พี่ พี่อย่าทำแบบนี้ รถเก๋ง โอ้โห
<chuckles>
แม่ ผวาเลย ยาวไปครับ เรากลับเข้าเลนเดิม
รอบนี้ยืนพื้นกันเท่าไรครับรอบนี้
แปดสิบห้าไปเลยครับผม
อ๋อ จัดไปเลยครับ
เดี๋ยวถนนโล่งๆแซงไปถ่ายรถหล่อหน่อยดีกว่าแซงกันไปแซงกันมาอย่างเงี้ย <laughs>
<chuckles>
มาดูกันว่าเราจะถึงตอนไหนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะ สองทุ่มบ้านเขานี่เหมือน ตอนกลางวันบ้านเราแล้วฝนตกอะ มืดครึ้มมาเลย แต่ไม่มืด งงไหมมืดครึ้มแต่ไม่มืด
<chuckles> เหมือนจะตกแต่ไม่ตก
ใช่
ยืนพื้นกันไปครับ แปดสิบ ครับ
แปดห้าเลย พี่รถเก๋งพี่รถเก๋งทำแบบนี้อีกแล้ว
จัดไปเลย
พี่รถเก๋งทำแบบนี้อีกแล้ว อันนี้คือผมไม่ได้ขับวรนุชนะทุกคน
รถตรวจวิ่งกลางเลยครับ
คือพี่แกช้านะครับ ผมก็เลยต้องหาจังหวะแซง เมื่อกี้คอปเตอร์ว่าอะไรนะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้คอปเตอร์ว่าอะไรนะ
<chuckles> ลืมครับ ลืม <chuckles> ลืมคำพูด <chuckles>
ลืม เออโทษทีผมพูดแทรกก็ลืมเลย อ่ายาวไปล็อกครับเจ็ดห้าเอ้ยแปดห้า
ไปครับ ลุย ๆ ยาว ๆ กันไป
เดี๋ยวผมรอเก่งคันนี้ไปแล้วเข้าขวาดีกว่าเดี๋ยวโดนดราม่าอีกทำไมรถบรรทุกไม่วิ่งขวาสุด ถ้าเป็นบ้านเราก็ซ้ายสุด
นี่ พี่แกมาแล้วครับ
น่าจะอยู่เลนนี้ได้ไหมไม่ได้ ต้องเข้าเลนกลาง นี่ก็วิ่งงานชิวๆครับแต่ก็แอบด่วนนิดหน่อย
เข้าซ้ายแล้วครับ
จัดไปครับผม นี่เราเปิดไฟหน้าจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่สว่างเลย
<chuckles> อืม ผมก็ไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยครับตอนนี้
นี่ผมว่าผมก็เปิดไฟหน้าอยู่นะ ไม่สว่างเลยนี่เปิดไฟสูงก็ไม่สว่าง
<chuckles>
นี่ปรับยิ่งกว่าอันต้าอีกนะเนี่ย <laughs> ยังไม่เห็นไฟเลยอ่ะ แต่เราลงเลนขวากันดีกว่าทุกคน ปล่อยให้รถเล็กเขาวิ่งกันไปนะสองเลนนู้น อ้าวแล้วทำไมพี่ลงตามผมอ่ะ ตายละโดนรถเล็กล้อมหน้าล้อมหลัง ยังไง ตีคู่ยังไง
เป็นยังไงครับ ข้างหลังเป็นยังไง?
โดนโดนรถเล็กล้อมครับ ต้องลดเกียร์ โอ้ตายแล้วจะแซงก็ไม่แซง
เสียจังหวะเลยใช่ไหมครับ จังหวะนี้
จริงครับผมแซงก็ไม่แซงมาวิ่งตีคู่เราเฉยเลย อ่ายาวไปครับจังหวะนี้เหลืออีกสิบหกกิโลเมตรโอ้ไม่ไกลไม่ไกล
ยกนะครับ ยกนะ
รับทราบครับผม เอ๊ะเรามาถึง เมืองสักเมืองนะครับซึ่ง ก็อ่านชื่อเมืองไม่ออกนะ
เบานะครับ เบานะ ระวังรถซ้ายด้วย
รับทราบเลย เข้าเมืองแล้วทุกคนตอนนี้
อ้าว ไม่ทันครับ ไม่ทัน
เรียบร้อยติดไฟแดง ป้าดีใจได้เห็นไฟหน้ารถตัวเองสว่างแล้ว นี่ครับผมพาชมบรรยากาศภายนอก
อาครับเขียวแล้ว
เขียวแล้ว ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนสเต็ปละ รถอืดเหลือเกิน
นี่แหละ
คิดว่ามันเลี้ยวตรงนี้นะเนี่ยผมหลงละ
เลี้ยวข้าง เข้าไปข้างในครับ โอ้โฮ เจอไฟแดงอีกครับตอนนี้ <chuckles>
เก็บทุกไฟแดงจริงๆทีมงานนี้ โอ้รถแถวยาวเลยรถเล็ก อันนี้ทางเลี้ยวป่ะนี้ อ๋อทางโค้ง
ใช่ครับ โค้ง แล้วก็ไปเลี้ยวข้างหน้า
ไม่คิดว่าจะได้วิ่งงานตอนกลางคืนเลยนะเนี่ย <laughs> พ่วงปีนกันเลยทีเดียว
อืม นี่ครับ พลาดเลยทีเดียวเชียว <chuckles>
<laughs> เราก็จะขวางโลกนิดหน่อยนะทุกคนนะ
ระวังรถขวานะครับ
ขวาโล่งโอเค ยาวไปครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
ไปสิพี่ จอดอะไรล่ะพี่ โอ้โฮ
เรียบร้อยเอาอีกไฟแดง
เรียบร้อย
อือหือ อือหือ เกือบเบรกไม่ทัน
ทีมงานนี้ สุดทุกไฟ จริง ๆ
หวาดเสียวตลอดครับ เกือบเบรกไม่ทันแล้ว ติดไฟแดงอีกแล้วทุกคน เก็บทุกไฟแดงจริงๆ รถเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปครับ ไป
อย่าไปครับผม หวังว่าจะไม่ติดไฟแดงแล้วนะ ตีโค้งหน่อย ปีนไหม ปีนเรียบร้อย นี่ผมอุตส่าห์ตีโค้งแล้วเนี่ย
เลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยวขวานะครับ
ครับผม ใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ความจริงละ มาถึงตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
อย่าออกมานะพี่ <chuckles>
<laughs>
ผมไม่อยากเจิมหน้า
มีเรื่องให้หวาดเสียวตลอด
นี่ครับ ถึงหน้างานแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับผม นี่ได้ที่จอดหวาดเสียวใกล้ทางรถไฟเลย
<chuckles>
โอ้โห เลี้ยวพ้นไหมเนี่ย
เออ
อืด พ้นอยู่ มาครับ เดี๋ยวเรามาเลือกที่ส่งงานกัน ว้า อ้าว ของผมมันส่งเลย กดผิด
เออ
จบแล้วชีวิต นี่ครับผม แต่เลือกอันไหนมันก็เหมือนกัน <laughs> เพราะผมมันให้เดินหน้าเข้าไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จอดรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือเพื่อนผมอีกคันหนึ่งนะ ยังจอดอยู่นะ เนี่ยกำลังเข้าจอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฝีมือการถอยรถของเพื่อนเรากันนะครับ
เออ ถอยไม่ค่อยเก่งเท่าไรครับ ไม่ค่อยได้ถอยครับ พอดีเล่นแต่เกมฟาร์ม <chuckles>
<laughs> เล่นแต่เกมฟาร์มนะครับ ส่วนมากเขาถนัดเอวอ่อนนะคนนี้
เออ แน่นอนครับ แน่นอน
<laughs> เราก็จะมาตามถ่ายรถหล่อนะครับ ตรงไหนเนาะ ขึ้นข้างหลังด้วยเลยเหรอ
ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ
นี่ครับป๊าดเงาทุกล้อ หาง หางพนัสสีขาวเลยนะทุกคนสวยนะ โอ้ถอยขึ้นเนินเลยนะทุกคน เสียงถอยโดเรมอนด้วยเป็นไง โอ้โห <laughs> ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะคันนี้สแตนเลสนี่แทบขูดพื้นปูนแล้วนะ โอเคจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะก็ นู่นนะรถเราจอดอยู่ตรงนู้นเลยไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถกัน เห็นหลายๆคนเม้นมานะครับพี่เดินยังไงผมก็ใช้มุมกล้องบินเนี่ยแหละฮะ ก็ถือโอกาสตอบคำถามในคลิปนี้ซะเลยนะ จบงานนี้ก็น่าจะ ยกตู้แห้งลงนะครับแล้วก็เอาตู้สี่ห้าขึ้นแล้วก็วิ่งทุเรียนแล้วนะทุกคนนะเพราะว่า งานนี้เดี๋ยวมีรถบริษัทแบ่งไปวิ่งอีกนะครับ เราก็ไปวิ่งตู้เย็นกันดีกว่าเนาะ โอเคนู่นเพื่อนเรามาแล้วนะครับ ก็ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อฝากกดติดตามนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม